สวัสดีค่ะ ลิซ่าแบล็คพิงค์สร้างสถิติใหม่ ลลิสากลายเป็นอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยวหญิงที่มียอดขายทะลุ 800,000 ใน Hanteo ตามรายงานจากสื่อเกาหลี allkpop เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2022 ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Hanteo โดยกล่าวว่า LALISA ซิงเกิลอัลบั้มแรกของลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าสมาชิกวงแบล็กพิงก์มียอดขายทะลุ 800,000 ก๊อปปี้บนชาร์ตแล้ว ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกที่มียอดขายอัลบั้มเกิน 800,000 ก๊อปปี้บน Hanteo จากยอดอัปเดตล่าสุดของ Hanteo LALISA ซิงเกิลอัลบั้มเดบิวต์ของลิซ่าแบล็กพิงก์ตอนนี้สามารถมียอดขายทะลุ 800,000 ชุดเป็นที่เรียบร้อยในชาร์ตทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกที่บรรลุเป้าหมายนี้ได้สำเร็จ กลายเป็นศิลปินหญิงคนที่ 2 ร่วมกับแบล็กพิงก์ที่ทำสถิติยอดขายอัลบั้มได้ถึงจุดนี้ นอกจากนี้ LALISA ยังเป็นอัลบั้มจากศิลปินหญิงที่มียอดขายถึงหลัก 800,000 ก๊อปปี้บน Hanteo เร็วที่สุด โดยใช้เวลาในการทำสถิติครั้งนี้ไปเพียง 5 เดือนเท่านั้นหลังปล่อยอัลบั้มออกมาในเดือนกันยายนปี 2021 ทำลายสถิติเดิมของ The Album อัลบั้มเต็มชุดแรกของ BLACKPINK ที่ใช้เวลาไป 16 เดือนในการทำสถิติยอดขายอัลบั้มครบ 800,000 ก๊อปปี้ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังผลงานเพลงอัลบั้มเดี่ยว LALISA ของลิซ่าแบล็กพิงก์ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟัง สุดท้ายแอดก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องลิซ่าด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ